สื่อเผยบุคลิกเดอะตุงเป็นอีกเหตุผลให้ผีเดินหน้าคว้าตัว อี เอส พี เอ็น สื่อกีฬาชื่อดังเผยถึงเหตุผลเบื้องหลังของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ในการคว้าตัวอันเดร โอนาน่าเข้ามาร่วมทีมโดยระบุว่านอกเหนือจากฟอร์มการเล่นที่น่าประทับใจกับทางอินเตอร์มิลานแล้ว บุคลิกของเขาเองก็เป็นส่วนสำคัญในการตัดสินใจในครั้งนี้ โอนาน่าที่ย้ายมาจากอินเตอร์มิลานเข้ามาร่วมทีมด้วยค่าตัว สี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นะครับหลังพาทีมงูใหญ่ผ่านเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จในฤดูกาลที่ผ่านมา การเริ่มต้นของเขากับปีศาจแดงนั้น ไม่เป็นไปอย่างที่คาดคิดนะครับ และกำลังประสบปัญหาฟอร์มตกจนขาดความมั่นใจในการเล่นไปแบบที่แฟนๆสัมผัสได้ จนเกิดคำถามถึงความสามารถในการเซฟประตูของเขา ตามการรายงานของ อี เอส พี เอ็น ระบุว่ายูไนเต็ดได้มองเป้าหมายไปที่ดาบิด รายาและเดียโก้คอสตาเช่นกันนะครับก่อนที่จะคว้าตัวอันเดร โอนาน่าเข้าร่วมทีม และท้ายสุดแล้วลายาย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลด้วยสัญญายืมตัวจากเบรนท์ฟอร์ด ขณะที่ทางคอสตาเองก็ยังคงเฝ้าเสาให้กับ เอฟ ซี ปอร์โตในฤดูกาลนี้ ฟอร์มการเล่นของอันเดร โอนาน่ากับอินเตอร์มิลานสร้างความประทับใจให้กับทีมงานคัดเลือกของยูไนเต็ด แต่ไม่ใช่เพียงเรื่องนี้เรื่องเดียวเท่านั้นนะครับ แต่คาแรคเตอร์ของโอนาน่านั้นก็มีความสำคัญไม่แพ้ฟอร์มการเซฟของเขาที่อินเตอร์ อี เอส พี เอ็น เผยต่อว่าบุคลิกของนักเตะนั้นมีความสำคัญ คล้ายกับตอนที่กาเซมิโร่กับมาร์ติเนสย้ายเข้าร่วมทีม ทั้งสองคนได้ก้าวขึ้นมาเป็นส่วนสำคัญให้กับทีม พร้อมกับคว้าอันดับสามเมื่อฤดูกาลที่แล้วรวมถึงแชมป์เอฟเอคัพ นับตั้งแต่ย้ายเข้าร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง และในตอนนี้นะครับลิซันโด มาร์ติเนสกำลังประสบปัญหาการบาดเจ็บ ขณะที่ฟอร์มของกาเซมิโร่เองก็ตกลงอย่างน่าประหลาดใจ มาร์ค ชวาเซอร์ อดีตผู้รักษาประตูชื่อดังได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงโอนาน่า และได้เทียบกับเหตุการณ์ของบราโวของแมนซิตี้ บราโวนั้นสามารถเล่นในแบบที่เป๊ปต้องการ ทั้งสองคนรู้จักกันเป็นอย่างดีมาก ขณะที่เขาเองก็เป็น shot stopper ที่ดี เขาขึ้นชื่อในเรื่องของการใช้เท้าและเซตเกมจากแนวหลัง แต่ความยากมันอยู่ที่ทีมนี้คือซิตี้ไม่ใช่บาร์เซโลนา พวกเขามีวิธีการเล่นที่แตกต่างกันนะครับ ซิตี้ดึงนักเตะใหม่เข้ามาและบราโวต้องทำความคุ้นเคยกับพวกเขาเหล่านั้น พวกเขาเล่นผิดพลาดกันมากจนเกินไป ทำหลายๆอย่างให้มันซับซ้อนจนเกินความจำเป็น และก็ก่อความผิดพลาดเมื่อถูกดันจากคู่ต่อสู้ และจากจุดนั้นเองนะครับทำให้จุดแข็งของเขากลายเป็นจุดอ่อนทันที เขาถูกเล่นงานถึง ความสามารถในการเป็นผู้รักษาประตู ซึ่งดูจะต่ำกว่าการใช้เท้าของเขาเหมือนกับที่โอนาน่าเป็นอยู่ในตอนนี้ ผีลังเลสัญญาใหม่มาเที่ยว ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยังไม่ตัดสินใจเรื่องสัญญาใหม่ของอองโตนี่ มาร์ซิยาล หลังสัญญาฉบับปัจจุบันกำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์หน้า ทัพปีศาจแดงออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ด้วยผลงานอันย่ำแย่นะครับ ชนะแค่ สี่ จาก แปด นัดในลีก แถมผลงานในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็น่าเป็นห่วง แพ้รวดทั้งสองนัดเป็นทีมบ๊วยของกลุ่มแล้วนะครับ ท่ามกลางสถานการณ์อันย่ำแย่ มาร์ซิยาลก็ไม่ได้แสดงให้เห็นเลยว่าเขาสามารถสร้าง Impact ให้กับทีมได้ โดยได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกแค่ สอง นัดเท่านั้น รายงานข่าวจาก Daily Mail ออกมาเปิดเผยว่า ยูไนเต็ดยังคงรักษาทางเลือกเกี่ยวกับสถานการณ์ของกองหน้ารายนี้อยู่นะครับ แม้ว่าสัญญาปัจจุบันใกล้ที่จะหมดลงแล้วก็ตาม มาร์คซิยาลเหลือสัญญากับทีมอีกหนึ่งปีรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ และสโมสรยังไม่ได้ตัดสินใจเรื่องอนาคตของเขา ทั้งนี้มาร์ซิยาลย้ายจากโมนาโกมาอยู่กับยูไนเต็ดเมื่อปี สองพันสิบห้า โดยค่าตัว สามสิบหก ล้านปอนด์ด้วยเพียง สิบเก้า ปีนะครับ ลงเล่นไปแล้ว สามร้อยเจ็ด นัดทำสถิติ เก้าสิบแปด ประตูกับแอสซิสต์อีก ห้าสิบสี่ ครั้ง อย่างไรก็ตามรายของอารอนวานบิสซาก้ากับวิกเตอร์ลินเดเลฟมีแนวโน้มกำลังจะได้รับสัญญาใหม่เพิ่มทั้งวานบิสซาก้ากับลินเดเลฟสัญญากำลังจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสี่ และสโมสรเตรียมเรียกใช้ออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มให้อีกนะครับ วานบิสซาก้าถือเป็นกำลังสำคัญของยูไนเต็ดในซีซั่นนี้ ก่อนจะได้รับการบาดเจ็บส่วนลินเดเลฟลงเล่นไป เจ็ดจากแปด นัดในพรีเมียร์ลีก สรุปข่าวมีเพียงเท่านี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ